เดี๋ยวเจ๊มามาตะหลังพี่มาตะหลังพี่ก่อน เธอเธอไม่เก๊เธอขุดขมิ้นใช่ไหม เดี๋ยวกี้เธอขมิ้นไหมก่อนอ่าขมิ้นน่ะเปิ้ลกินขมิ้นชัน นี่อันนี้มันเป็นขมิ้นหัวขึ้นเห็นไหม มันเป็นที่เหมือนกันนะที่เธอขุดอีกกันก็อันนี้มันเป็นขมิ้นขึ้นเห็นไหมก็ฮะมันขมิ้นขึ้น
อ๋อมันออกมาคนเดียวมันเลย
อ๋อมันจะออกขึ้นมันจะขึ้นมาบนไปกับขมิ้นขึ้นเนี่ย อืมขมิ้นขึ้นเนี่ย
อืม
อ่า มันก็เปิ้ลบอกใส่แกง
อ๋อครับ
เออขมิ้นขึ้นอันนี้ขมิ้นขึ้นมันก็ถ้าขมิ้นอย่างที่หน้าปูนมันเป็น ขมิ้นอย่างก็ ขมิ้นชันขมิ้นที่เปิ้ล แต่ว่าเวลาข้อตำราบางอย่างเปิ้ลว่า ขมิ้นขึ้น เออ เปิ้ลจะว่าเลยขมิ้นขึ้นก็คืออันนี้ อ่าขมิ้นขึ้นอันนี้เปิ้ลบอกใส่แกง
อืม อืม
มันสีมันจางไงก็เห็นไหมสีมันแบบสีมันจางฮะมันจาง
อันนี้ที่เราตัดใบมันออกนี่เพราะว่าเขาถ้าจะเอาตังลุ่มมันแล้วมัน
ไปใจเหรอมันหก
อ๋อ มันโหกมาได้แต่มันก็อยู่ได้ของมันนี่เนาะ
มันหกไปได้ อยู่ได้แกขมิ้นนี่มันเลยมันยุบแล้วมันก็ดึงออก มันยุบก็ดึงออกก็ฮะอันนี้มันก็เป็นอันนี้ก็แม่แห่ มันยังก็ จะคอยกับแม่น
อืม
เออจะคอยกับแม่นจะคอยนี่สมมติว่าอัน อันที่เขา เขาจ้อยกับตึกวันเขาจ้อยหัวมันจ้ะเออบางตี้เนี่ยบางตี้นี่เปิ้นเอาบอยมันตัวเพราะว่าถ้าใจก็หัวมันเปลืองเออแล้วก็ยามันเนี่ยยังจะคอยนี่เนาะเนี่ยจะคอย นี่ อันนี้มัน จะคอยกับจะคอยนะนี่จะพอ อืมจะคอย อันนี้คือจะคอย เจ้าหัวมันยา แต่ว่าถ้าว่าสมมุติว่าที่เปิ้นเอาเข้ายาเข้ายาปวดเยี่ยวข้อน่ะเอาเอาเอาแหกเอาดึงงอมันแหกก็เอาตัวเนี้ย อันนี้สามออน แหกอ่าแหกคาหนึ่งกล่อม คนที่ปวดเยี่ยวข้อน่ะ ขัดเบาน่ะ ต้มน้ำสามแก้วให้เหลือหนึ่งแก้ว รับรองเลยครับหม้อเดียวยัดเลย หายปวดเลยฉี่กระปิดกระปอยที่มันปวดเยี่ยวข้อน่ะ ว่าเพราะว่าจะคอยนะเพราะมันจะเอานี่นะเอากาเพมัน
อืม
ล้างให้สะอาดฉ่ำอ่อนมันก็ซึ่งปกติเปิ้นจะกินหัวมันก็โอ้น้ำมันแต่ว่าถ้าว่าตำรับยาที่ปวดเยี่ยวข้อนเอาอันนี้ เอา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 เงามานี่ล้างครับสามสามออน นะยาวๆหน่อย อันนี้ ปูลิงอันนี้ ที่เขาเข้ายาสมมุติว่าถ้าเขาไม่ได้ปูลิงนก ก็ใช้ปูลิงอันนี้ก็ได้ อืมปูลิงก็คือแช่พลูนะถ้าปูลิงนกมันจะอยู่ในป่า อ่ามันอยู่ในป่าอ่าแช่พลูปูลิงนกอันนี้ข้อตำรับยาที่ของผมอ่ะแต่กลิ่นของปูลิงนกมันจะ อ่อนกว่านี้หน่อยหนึ่ง อ่าหน่อยหนึ่งแต่ว่ามันจะปิดเครือมากกว่านี้มันจะอยู่ในมันจะอยู่ในป่า อยู่ในป่าแต่ถ้าเขาบ่ได้สามารถใช้อันนี้ได้ใช้เต็นได้ที่ว่าตำรับยาลมพีเดือนที่ว่าฮะนะอันนี้ใจได้ ข้อเหมือนกันข้อลมพีเดือน อันนี้ปูเลย ปูเลยกับพลอยใช่ไหมกะ อืม พลอยบางคนเขาก็ฮ้องบ้านฟอยนะ บ้านฟอย นี่ นี่ ถ้าสมมติว่าอัน เปิ้นยำหน่อบ้านเฮาเนี่ยเปิ้นจะใช้ใบขิงใส่จ้ะแต่ถ้าไม่มีให้ใช้ใบนี้ได้ เวลาเขายำหน่อซวยเขาใส่ลำ เนี่ย
แต่ล
เออลำ <laughs> ได้แล้วก็ดอกมันถ้าเขาหนุ่มๆเขาเอากับน้ำพริกได้เพราะมันส่วนใหญ่แล้วมันเป็นยาขับลมนะอันนี้พลอยอันนี้พลอยเนี่ยอืม
และดอกแดงนั้นมันเอาไปทำอย่างได้พ่อง
มันมันทอดแล้วบดีละ
อ๋อ
เรากินไม่ได้ละแต่ถ้ามันนุ่มเขากินได้อ่า อันนี้ก็พลอยเห็นไหมมันมันมันแพ้นะ อืมมันแพ้เพราะว่าที่มันแพ้เนี่ยเพราะว่าบางเนี่ยฉันไม่ได้แปลงน้ำมันอันนี้ก็อย่างก็ส้มปอย เออส้มปอย ถ้าสมมติว่าเขามันตัดนะยังยังไม่ไกลไม่ขายที่เปิ้ลที่เปิ้ลเปิ้ลขายกาดในกาดเมืองใหม่กันอย่างเปิ้ลไปที่สูงอีเปิ้ลจะตัดตัดแล้วเปิ้ลจะขายยอดมัน ดังนั้นถ้าแต่ว่าเวลาเขาเขาเธอทำสวนเธอจะแปลงสวนสมุนไพรอ่ะเธอตัดไม่ได้เธอเธอจะไปตัด เพราะว่าเดี๋ยวใบมันจะบักแก่ มันก็เขาจะตัวให้มันคุ้มมั้ยโอ้มันไปคุ้มย่อยนะ ก็คุ้มย่อยคุ้มกว้างขนาดเลยอ่ะนี่เขาปล่อยมันต้นเป็นเพศก็มีในป่าอืม แล้วเปิ้ลเอาใบไปในกาที่ว่าไปทำผู้ประคบ
เจ้า
ทำอะไรอย่างก็ ยาโฮมสมุนไพรบะคูดบะคูดที่ที่ที่เธอเขา แต่ว่าเอ๊ะบ้านเขากินมันยังงั้นตายโวย
จะแม่น
มันก็เพราะว่าการนั้นกินบะคูดเนี่ยจะไปเด็ด ถ้าเขาจะกินบะคูดนะครับ ตัดเลยครับตัดออกไปเลยอย่าเด็ดออกไปอีกเลยเอาไปตึงไปอีกเลยแต่ใจนักจนเราบอกเกลียวอะหักไปเลยแล้วเดี๋ยวมันมันจะบาดตายมันจะอยู่เรื่อยๆเลยนอกจากแมงจะกี่ต้นมันนะลองสังเกตว่าไปเจ้า บ้านไผ่กระจ้างถ้ามีบะคูดนะลองถ้าเด็ดอย่างนี้นะอีนะเด็ดอย่างเด็ดอ๋อจะกินใบบะคูดเนี่ย เด็ดเนี่ยเลี้ยงแล้วอีนะอืมอีนะอันนี้ไปเมื่อตาย โอ้มันอ่อน อันเนี้ยลมแรงเนี่ยเนี่ยที่ฉันอู้เธอฟังตะกี้เนี่ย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 ลมแรงอ่ะ เปียกมันเนี่ย ที่ว่าเอาต้มอาบต้มโฮมที่ว่าอันเป็นตุ่มอ่ะเป็นตุ่มคันตุ่มอย่างเงี้ยอืม ใช้ต้นเดียวนะไม่ไม่ไม่บวกกับอย่างอื่นนะใช้ก้าเปลือกมันแล้วก็ไม้ลมแรงนี่เข้ายาธาตุตัว เข้ายาธาตุที่เขา บำรุงร่างกายที่เปิ้ลแต่ว่ามีข้อหลายตัวไงที่เปิ้ลผสมน้ำผึ้งผสมบะขามผสมอย่างเงี้ย บะขามมันต้องอธิบายแล้วเนาะไปเลือกไปเจอที่ไหนก็มีไง แล้วก็เอาใส่แพรกันเหมือนกันนะ
เจ้า
ใส่แพรที่เขาเป็นแพรคือหังก็คนแต่ก่อนเปิ้ลมียาจ้ะเปิ้ลเอาใบบอกเอาใบอย่างก็เอาไม้ลมแรงนะเปิ้ลถากจ้ะ ถากบะขามกันเหมือนกันขูดขูดขูดแล้วถากเปลือกมันแล้วเปิ้ลเอาไปย่าง ย่างแล้วเปิ้ลจะขูดขูดแล้วเปิ้ลเอาซอยเป็นแผล อ่าแล้วมันจะสมานแผลมันฟาดเนี่ยมันสมานแผลแผลติด มันแม่นโมดอะในพื้นฟ้าเนี่ยมันบ่มีอย่างบ่เป็นยาน่ะ มันเปลี่ยนโมดอะ นี่เราละมือหลวงอ่ะ เออตายไปเหรอเออมันฟอนไปแห่ เนี่ยละมือหลวงนี่ฮะ นี่ละมือหลวง อันเนี้ยละมือหลวง อันนั้นไงนี่อันยังก็ชุ่มเหตุเทศอ่ะ
อันนี้สวย
ชุ่มเหตุเทศอืม อ่าใครที่เป็นใครที่เป็นกรดไหลย้อนน่ะ เอาสามก้านยาวๆเลยสามก้านยาวๆแบบนี้นะเอาเฉพาะใบมันนี่นะต้ม น้ำหนึ่งลิตรกินก่อนข้าวหนึ่งแก้วหลังข้าวหนึ่งแก้วถ้าใครเป็นเยอะกินระหว่างวันผมนี่แก้วเอิญหม้อเดียว หายเลยน้ำหนักเลยสี่สิบห้า อ๋อเพราะจะตายแล้วเนี่ยกินข้าวเหนียวนี่แค่นี้นะเบิร์ดแม่แรงไปโรงพยาบาลเลย เก็บตายแล้วนะและหลายคนที่ผมบอกสูตรนี้ไปหายครับ อันนี้คล้ายๆจวงนี่เนี่ย อันนี้อันนี้วานเนอร์ลงไหมนี่วานเนอร์เขาเนอร์ที่จะปล่อยปุ้น เล็บคูดอันนี้ก็มึงโอ้ยเล็บคูด อ่าที่เขาอย่างก็ อ่ากับลาบนะใส่เก่งออมก้อยแต่ว่ามันเข้ายาที่ อ่าอย่างก็ มะเร็งคูดอ่ะเจ็บหัวออกตา เจ็บหัวออกตาไมเกรน อันนี้เหมือนกันถ้าอันอันนี้ก็เหมือนกันนะเข้าทำให้ยาโฮมเหมือนกันเจ็บหัว เข้าทำให้ยาโฮมนี่เข้าทำให้ยาโฮม ไม่ไหน อ่า ไม่ไหนกี่ อ่าดมเหรอดมเหรอ ดมสองใบเนี่ย
ขอดมหน่อย
เอาคนละสาเอาคนละข้างคนละข้างอย่าไปมือถือข้างเดียวกัน ถือคนละข้าง
อ๋อมันมีกลิ่นละ
ดมคนละข้างเนี่ยเราเอาข้างนี้กลับข้างนี้ เราข้างนี้กลับอันนี้
อืม
เนี่ยอันนี้ดมข้างนี้นะ เนี่ยอันนี้ดมข้างนี้ อันหนึ่งจวงหินอันหนึ่งหวดมอน จวงหินนะพวกเอาก๊อบแกงนอก๊อบยำนอ หวดมอนอันเนี้ยที่ว่าข้าวยาโฮมข้าวยาต้มแอบของเขา ฉะนั้นอันเนี้ยมันจะเขียมน้อยแต่ว่าในในป่ามันบักเขียม อืม
สมคุณแล้วนะคะ
ที่ว่าข้าวยาโฮมลมพีเดือนอ่ะ
อ๋อ
ต้มอาบต้มโฮมลมพีเดือน เออ อันเนี้ยก่อนที่เปิ้ลจะก่อนที่เปิ้ลจะ อาบเปิ้ลเขากินให้สามคืน
อ๋อ กินได้
แต่ด้วยที่ว่าครูโบราณเนาะเปิ้ลบ่มีคำอธิบายว่าเหตุทำไมจะต้องกินสามคืน ก็บ่เข้าใจ ครูมันตายไปเหรอก็เลยแบบได้ถามซะก่อน แม่น นี่ก็เนื้อไม่เป้าที่นี่นี่นะ เลอะไปเตอเตี้ย นี่ก็เนื้อ เออ มันยังขอฟอนซะหมดบ่มีมันนี่ไม่เป้า ข่านี่มันก็มีข่าสองอย่างนะข่ายวกกับข่าข่าแกงนะนะเดี๋ยวก็หนูต้องเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาคนเดียว นี่ก่อน ซบพอก่อน อืมอันนี้ดอเธอเนี่ยอันนี้ดอกินเหี่ยวนี่เห็นผมโอ้โอ้มันนี่ห่อ หมอหม้อว่ะ หมอหม้อว่ะ หมอหม้อว่ะผมรู้จักอะ
ตั้งกลางเปิ้นภาษากลางเปิ้นฮ้องว่าอย่างครับ
พริกไทย
พี่ไทยอย่างกับแมกเมานั่นกะลองเปิดพอในเน็ตยัน
อ๋อหมักหมักเม่าหมักเม่า
อืมที่เปิ้นดองที่เปิ้นทำไวอ่ะหมอเมาอันเนี้ย อ่า เวลาเปิ้นเก่งเฮ็ดเฮ็ดทอบเฮ็ดอย่าง
สีลำนะ
เปิ้นจะเอายอดมันอะไปใส่ เหตุผล คนที่กินแกงแกงเฮ็ดเฮ็ดหอบเนี่ยสังเกตก่อนขี้แค้น แล้วทำให้ท้องอืด บะหม้อมันมีรสเปรี้ยวรสส้มมันไปแก้งั้นทำไมว่าบะหม้อเนี่ยมันแจ้งออกอะไรอย่างก็ ออก ยอด จับหน้าเห็ดพอดีธรรมชาติเพิ่นมามาแปลงให้กันดอกสังเกตก่อนแต่หน่วยนั้นเพิ่นตึงกินที่คนไทยเขาเอาไปดองก็ เอาไปดองไวน์อ่ะเนี่ยต้องไปเริ่มไปเตอดู อืม อืม อันนี้ก็หอมนะแต่อันนี้อันนี้เจตพังคีเนี่ยเนื้อปังกี อืม ถ้าลมพีเดือนนี่ ถ้ายาลมพีเดือนนี่ขาดตัวนี้ไม่ได้เลย อันนี้เจตพังคี หรือว่าอะไรอย่างก็ ปังกีบ้านเฮา ถ้าอย่างผม ยาผมเนี่ยที่ผมยาคนนะอันเนี้ยคือผมจะบักขาดเลยอันนี้จะต้องมีสูตรนี้ เจตพังคีนี่ ยาตำราผมจะต้องมีตัวนี้ถ้าบ่มีตัวนี้ ถือว่ายามันขาดอืมแรกมันหอมแล้วดมมาเลย ยาเนี่ยถ้าบดมบดจีบดจีดี มันบ่หูรส เวลาครับก็ต้องให้ดม ให้ดมก็
เกือบโดนแขนพ่อครูแล้วนะตะเกีย
อืมนะครับขยี้ขยี้ อืมเห็นไหมมันจะหอมนะ เดี๋ยวไปล้างสิ เดี๋ยวไปล้าง
มาเจ้
เฮ้ยแอบคล้ายขมิ้นนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปล้าง
มีความเป็นขมิ้น
อืม เออนี่หลังบ้านนี่เดี๋ยวพอไม่เป้าด้วย
เก็บอินเสิร์ตอยู่ครับ
นั่นแม่นบดอ่ะนะนี่แหะปังกีแหะมันมันมันแพ้ง่ายนะ แป้งกีตรงนั้นเนาะ
เออ
อ๋อ
ลูกกอกอ่ะ
แม่นมันเข้ายาแม่นครับ มันเข้าเกี่ยวกับยาขับลมยาแก้เจ็บท้องอืม นี่ก็ปูเลยตรงนั้นน่ะเนี่ย น่ะปูเลยตัดมันไปได้ด้วยนี่ก็ขมิ้นอันนี้ก็ขมิ้นขึ้นน่ะเนี่ย ย้ายลูกเพไปปลูกไปได้ด้วย อืม อันนี้นี่นี่เนี่ยหมากปูนี่หมากปูเนี่ยหมากปู เนี่ยหมากปู หมากปูอืม เนี่ยหมากปูนี่บ้านนอกเขานี่เปิ้นจะเอาดอกมานึ่งกันในพริกแต่แดงนึ่งกันในพริกอ่องไผ่เคยกินพริกอ่องปะมันลำอ่ะดอกมันอ่ะ ถ้ามันบ่เท่านะดอกหนุ่มนะลองเอานึ่งกันในพริกเตอะโอ้โหมันลำอันเนี้ยบอยมันเนี่ยหมากปู อันนี้ อันนี้ เห็นไหมเนี่ย อันนี้กับแม่นเพ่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 มันจะนี่ เพ่นี่มัน เลี่ยมเหลือ นะ อืม นี่เนี่ย อันนี้ มันจะบอกปอแซบ เนี่ยไม่เป้า อืม
อืม
อืมถ้าต้นนั้นถ้าว่ามันหมอกใบเขียวๆน้อยๆนะมันจะหอมเนี่ย เนี่ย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 
แก่แล้วมันบอกค่อยหอม
เออมันบอกค่อยหอมอืม เออใหญ่กะมันต้นมันใหญ่ดู ต้นมันใหญ่ดูแต่ถ้าว่ามันออกที่เป็นปิดพุ่มนี่นะโอ้โถมันหอม อืมเนี่ยไม่เป้าเออเป้าหลวง เป้าน้อยเนี่ยมันจะมันบ่มีเป้าน้อยบ้านเฮานี่เขียม เออเป้าน้อยไม่จองนี่เขียมเนี่ยเป้า แล้วมันมีเป้าตองแตกแขมแต่เป้าตองแตกตรงนี้บ่มีเนี่ยเป้า ใบมันจะเลี่ยมเลี่ยมมันมัน อืม
ฟีลแบบ กลิ่นผักเลยเนาะ
นะคนแต่ก่อนนะไปใจแค่นี้เนาะมันไปใจเยอะมากมายเนาะ เนี่ย มันก็ เออเนี่ย เนี่ยแล้วก็ หมากปูหมากแม่เออหมากปูเนาะ
เนี่ยเขาเนี่ย
เออง่ายๆแล้วก็เอาหมาก หมากหมากแม่มาเหี่ยเนี่ยแล้วก็เอาใบหนาดมาเหี่ยเพบเพบเพบอืมแล้วก็เอาอันหนึ่งก็ใบป้อมาใส่เหี่ยมัดจุ่งใส่หม้อ โฮมแอบ
มันเหมือนต้นที่ยาย
แค่นี้เนี่ย
เออ เหมือนมีตามบ้าน
มีเยอะแยะเขาบอกหูจักไปได้ ตอนนั้นเขาบอกหูจักไปได้ว่ามันเอาไปใช้ไอ้หยังเออ